ใครเอาตุ๊กตาไปไว้ในห้องน้อง
กองเองค่ะ ก็คุณสุเป็นคนสั่งให้เอาไปไว้เองนี่คะ
ฉันไม่ได้สั่ง
อ้าว
ฉันเป็นคนเอาตุ๊กตาไปเก็บ ถ้าจะเอาออกมา ฉันก็ต้องเป็นคนไปเอาออกมาเอง
เฮ้ยแต่ กองได้ยินคุณสุสั่งจริงนะคะกองได้ยินกับหูเลยอะค่ะ
กอง
ขา
ไม่ต้องเข้ามา
ค่ะ
ไปเอาตุ๊กตาในห้องพระกลับไปไว้ที่เดิม
ที่ห้องน้องบุญน่ะเหรอคะ
ใช่
ค่ะค่ะ อันแน่ มันนั่งเจียมเจียมอยู่มองนี่นี่เอง อ่ะ กลับไปอยู่ที่เดิมนะ พูดง่ายๆ อยู่ตรงนี้นะอย่าออกไปเพ่นพ่านล่ะ คุณสุ ก็นี่กองยังแปลกใจอยู่เลยนะคะว่าคุณสุมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วทำไมออกไปเร็วจังอะ คุณสุ นี่คุณสุไม่ได้สั่งจริงเหรอคะเนี่ย แล้วใครสั่งอะ ใครสั่งอะคะ
เดี๋ยวฉันออกไปเปิดเอง แล้วแก ก็ห้ามพูดเรื่องนี้กับคุณยายกับน้องบูเด็ดขาดนะ
ไม่บอกค่ะไม่บอก
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เกิดเรื่องอีกแล้วค่ะ
ผมก็มีเรื่องจะเล่าให้คุณฟังเหมือนกันนะ คุณเล่ามาก่อน
เชิญข้างในก่อนค่ะ
มีอะไรเหรอครับ
ตุ๊กตา ออกมาจากห้องพระค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
หนูอยากกลับบ้านใช่ไหม ฉันจะ